ปิดท้ายด้วยข่าวลือที่อื้อฉาวมากๆ Apple อาจจะทำ iTunes ลงบน Android
ฮะ
<laughs> ฟังดูแล้วเป็นข่าวที่น่าจักจี้มากเลยนะฮะ ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยกับการที่ Apple จะยอมเอาจุดแข็งสุดๆ อย่าง iTunes นะที่มีอยู่บน Apple เท่านั้นไปลงบน Android ในเมื่อเป็นสิ่งที่ Steve Jobs เคยพูดไว้แล้วนะฮะ Steve Jobs เคยพูดไว้ว่า เราทำ iTunes ลง Windows เพื่อทำให้ iPod ขายได้มากขึ้น
อืม
แต่ผมนั้นไม่เห็นประโยชน์อะไรเลยกับการเอา Music App ของเราไปอยู่บน Android นอกจากจะทำให้สาวกบน Android มีความสุขยิ่งขึ้นแล้ว ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมไม่ต้องการ ผมไม่ต้องการให้พวกเขามีความสุขโอ้ยเกลียดกันถึงขนาดนี้
โอ้ย ค่ะ
ทำไมศาสดาโหดเหี้ยมอย่างนี้ครับ
นั่นน่ะสิครับ แต่จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะฮะ เป็นเวลากว่า 3 ปีแล้วนะฮะ ที่ steve jobs ได้จากโลกนี้ไปนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าหากทีมงาน Apple ทำอะไร steve jobs ก็คงมาทวงถาม หรือว่ามาต่อต้านไม่ได้แน่นอนนะฮะ <laughs> ซึ่งในตอนนั้นจะต่อต้านหัวชนฝาก็ตามนะฮะ แต่อย่างเช่นเรื่องของการ subscribe ที่เขาคิดว่าไม่น่าจะมีคนใช้ หรือการมองข้ามโอกาสทำเงินกับ Android ไปนะฮะ แต่ในตอนนี้นะครับยอดขายของ iTunes ในสหรัฐอเมริกานั้นลดลงอย่างน่าวิตก เพราะ user หันไปใช้บริการ subscribe music แบบรายเดือนอย่าง Spotify กันมากขึ้น จึงทำให้ Apple คงต้องพิจารณาตลาดของ Android ครับ ที่ตัวเองยอมไม่เข้าไปแย่งชิงส่วนแบ่งมาตลอด พิจารณาอีกสักครั้งหนึ่งอาจจะสร้าง iTunes Radio เพื่อรองรับตลาดนี้โดยเฉพาะนะฮะ นอกจากนี้มีข่าวว่า Apple พยายามดีลกับค่ายเพลงต่างๆนะฮะ เพื่อให้ขายอัลบั้มศิลปินต่างๆ บน iTunes แบบ Exclusive ครับ คือไม่มีขายที่อื่นเลย มีขายบน iTunes อย่างเดียวโอ้โห
อื ม
งานนี้วงการเพลงสั่นสะเทือนแน่นอน แต่ที่แน่ๆ ตลาดเปลี่ยนไป แต่ยังไง Apple ไม่ยอมตายแน่
นั่นแหละครับ
เออ
ๆ
ผม
ตอนนั้นเคยทำนะคะ อย่างเช่นอัลบั้มของ Beyoncé ตอนนั้นก็มี Exclusive เฉพาะ
ใช่
iTunes อย่างเดียว แฟนเพลงก็โอ้โหดาวน์โหลดกันล้นหลาม
ใช่
ใช่รู้สึกจะช่วงเวลาเดียวพอหลังจากนั้นก็ขายกันทั่วไปละ
เลย
แต่ถ้าเกิดมองในแง่ของ
อืม
ฮะ
บรรดาผู้ใช้งานที่ชื่นชอบกับการซื้อเพลง
ค่ะ
ครับ
อืม
จาก store นะฮะ อย่างผมเองเนี่ย
ฮะ
ผมเองก็ไม่ได้เลือกที่จะไปใช้บริการอย่างฟังเพลงรายเดือน
ครับ
อืม
ผมเลือกที่จะใช้ซื้อเพลงจาก iTunes โดยตรง เ
อ๋
นี่
พราะว่ามันสามารถ
อ
cross sync กันระหว่างอุปกรณ์ 3-4 ตัวได้ ใช้
ฮะ
อืม
Apple TV ก็ได้อะไรพวกนี้ ดังนั้น
ฮะ
ค่ะ
เนี่ยการที่ย่ำเข้ามาดินแดนของ Android เนี่ย
นี่
อ่า
ผู้ใช้งาน ผมเชื่อว่าผู้ใช้งานหลายคนนะที่ไม่กล้าย้ายไปใช้ Android เพราะว่ายังมีเพลงจำนวนมากที่ซื้อบน iTunes อยู่
อืม
การที่ทำอย่างเงี้ยมีผลดีผลเสียด้วยกัน ผลดีคือตลาด
ฮะ
iTunes โต ผู้ใช้งาน
อ่า
นี่
Android โอ้โห iTunes เพลงดีเพียบเลย
ค่ะ
ผลเสียคือเขาสามารถกระโดดจะออกจากอุปกรณ์ iOS ที่เขาถืออยู่ไปใช้ Android ได้เลยนะ
จริงด้วย อันนี้เป็นดาบสองคม
อืมอ่า
แล้วเรื่องของเรื่องคือ Google จะให้เข้าหรือเปล่า
อืม ต้องจับตามอง
นั้นเรื่องสำคัญนะ
แน่นอนนะคะว่าเดี๋ยวแบไต๋ไฮเทคนำมาฝากอัปเดตกันแน่นอนนะคะ
ฮะ ครับ